ขอเจริญพร ทุกๆท่าน จะได้นำบทความ เกี่ยวกับคำสอนของผู้มีพระคุณ ผู้หวังดี ผู้ที่เป็นพระอรหันต์ของลูกนั่นก็คือแม่ เป็นคำสอนของ เผิงลี่หยวน ซึ่งเป็นภริยาของประธานาธิบดี สีจิ้นผิง ได้กล่าวแสดงความคิดเห็น ต่อเรื่องคะแนนสอบ เอนทรานซ์ ได้สร้างความสะเทือน ไปทั่วทั้งวงการศึกษาของประเทศจีน คะแนนสอบของลูก ไม่ได้มีความสำคัญเทียบเท่ากับการสอน ให้ลูกรู้จักสำนึกในบุญคุณ รู้จักเรียนรู้การดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ลูกจะมีทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง ผู้ปกครอง จะมีวิธีอบรมปลูกฝังอย่างไร การที่จะให้ทรัพย์สินแก่ลูกหลาน ทำไมไม่คิดจะสร้างลูก ให้กลายเป็นทรัพย์สินล้ำค่าเล่า นั่นคือการเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีของสังคม ดังนั้น การเก็บสะสมทรัพย์สินมหาศาล ให้กับลูกหลาน ไม่สามารถเทียบเท่ากับการให้ข้อคิดดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลูกรัก ลูกต้องเรียนรู้ที่จะทำอาหาร นี่ไม่ได้เกี่ยวกับการดูแลปรนนิบัติคนอื่น แต่เมื่อคราที่คนที่รักลูกไม่ได้อยู่ข้างกายลูก ลูกก็จะสามารถดูแลตนเองได้ อยู่รอดได้ด้วยตนเอง สอง ลูกรัก ลูกจะต้องเรียนรู้ที่จะขับรถ นี้ไม่ได้เกี่ยวกับฐานะตำแหน่งหน้าที่ เพราะเช่นนี้แล้ว ลูกก็จะสามารถไปในทุกๆที่ ที่ลูกอยากจะไปทุกเวลา ไม่ต้องไปขอร้องใคร มีอิสระเสรี สาม ลูกรัก ลูกจะต้องเข้าเรียนมหาวิทยาลัย และต้องเป็นมหาวิทยาลัยที่ได้มาตรฐาน นี่ไม่ได้เกี่ยวกับการรับรองฐานะการศึกษา ในชีวิตคนเราจำเป็นต้องผ่านประสบการณ์ในมหาวิทยาลัยสัก สองถึงสี่ ปี ซึ่งเป็นชีวิตที่ไม่มีเงื่อนไข และเป็นชีวิตที่ได้รับการอบรมบ่มเพาะให้มีสติปัญญา ให้นึกคิดและการใช้เหตุผล เมื่อเข้าไปสู่สังคมก็เสมือนเข้าไปสู่ชีวิตจริง สี่ ลูกรัก ลูกรู้หรือไม่ ฝากรอยเท้าไกลเท่าไหน จิตใจจะกว้างไกลเท่านั้น เมื่อใจกว้างแล้ว ลูกจึงจะมีความสุข หากเดินไปได้ไม่ไกล ให้หนังสือช่วยพาลูกเดินไป เปิดกว้างโลกทัศน์ของตนเอง โดยอาศัยโลกแห่งความรู้ ห้า ลูกรัก หากโลกนี้เหลือเพียงน้ำสองถ้วย ให้เก็บถ้วยหนึ่งเอาไว้ดื่ม ส่วนอีกถ้วยหนึ่งใช้ทำความสะอาด ใบหน้า และเสื้อผ้าของลูก การเห็นคุณค่าของตัวเองไม่เกี่ยวกับความจนความรวย หก ลูกรัก หากฟ้าถล่มทลายลงมา ก็ไม่ต้องร้องไห้ และไม่ต้องบ่นว่าอะไร เพราะไม่อย่างนั้น จะทำให้คนที่รักลูกยิ่งเจ็บปวดใจ ส่วนคนที่เกลียดลูกก็จะยิ่งได้ใจ ยอมรับชะตากรรมอย่างสงบ คนที่เรารักจะมีความสุข เจ็ด ลูกรัก ต่อให้ต้องกินข้าวคลุกซีอิ๊วขาว ก็ต้องปูผ้าโต๊ะที่สะอาดและนั่งลงไปอย่างสง่างาม ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายอย่างใส่ใจในคุณภาพ มารยาทและสถานการณ์ไม่เกี่ยวข้องกัน แปด ลูกรัก เมื่อไปยังสถานที่ไกลๆ จำไว้ว่า นอกจากจะต้องนำกล้องถ่ายรูปไปแล้ว ก็ต้องนำปากกาและกระดาษไปด้วย วิวทิวทัศน์นั้นเหมือนกัน แต่อารมณ์ที่ดูวิวทิวทัศน์นั้น ไม่สามารถกลับมาซ้ำเหมือนเดิมได้อีก นักภูมิศาสตร์ นักเดินทางชาวจีน ที่เป็น ในวันนี้มิใช่เพราะเดินทางมากที่สุด เขายิ่งใหญ่และมีชื่อเสียง เพราะการบันทึกเรื่องราว และประสบการณ์อย่างละเอียดถี่ถ้วน ที่ได้จากการเดินทางที่ทิ้งไว้ให้กับชนรุ่นหลัง เก้า ลูกรัก ลูกจะต้องมีพื้นที่เป็นของตนเอง ต่อให้มีแค่ห้าตารางเมตร ก็ตาม เพราะตอนที่ลูกทะเลาะกับคนรัก และฉุนโกรธเดินออกมา ก็ไม่ถึงกลับร่อนเร่ไปตามถนน พบเจอกับคนไม่ดี สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้น คือเมื่อตอนที่ลูกใจร้อน ก็จะมีสถานที่ที่ทำให้ลูกใจเย็นลงได้ ให้หัวใจของลูกได้พักไว้ในมุมนั้น อุปนิสัยแบบอิสระ สิบ ลูกรัก เมื่อตอนยังเด็กจะต้องมีความรู้ เมื่อโตขึ้นจะต้องมีประสบการณ์ ลูกจึงมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าอย่างมีคุณภาพ อ่านประสบการณ์ของผู้อื่นและหาประสบการณ์ให้กับตนเอง สิบเอ็ด ลูกรัก ไม่ว่าเวลาใดก็ตาม ก็จะเป็นคนดีมีเมตตา โปรดจำไว้ว่า การมีจิตใจดี ก็จะทำให้ลูก เป็นผู้ที่ได้รับความคุ้มครองดูแลอย่างดีที่สุด จากสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย การคุ้มครองดูแลนี้ ไม่ใช่ความร่ำรวยและอำนาจ ทำดีย่อมได้ดีตอบแทน สิบสอง ลูกรัก รอยยิ้มความสง่างาม ความมั่นใจ นั้นเป็นทรัพย์สินทางจิตใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หากมีสิ่งเหล่านี้ ลูกจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง นี้ก็คือจิตวิญญาณของผู้ดี ผู้แปล แอม สุวิไล เจนบรรเจิด
ค่ะรางวัลที่หนึ่ง
สาธุอนุโม อนุโมทามิ อย่าเจ็บอย่าป่วยร่ำรวยอย่างเดียว เออแล้วเจอกันใหม่นะ